สวัสดีค่ะ Mobile BNK48 นะคะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนกักตัวสบายดีไหมคะโมบายเหงามากๆเลย วันนี้นะคะโมบายก็จะมาบอกว่าโมบายทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ ในช่วงกักตัวนี้เผื่อที่จะแบบเป็นแบบให้ทุกคนลองไปทำกันดูได้นะคะ นั่นก็คืออย่างแรกนั่นก็คือการเล่นเซิร์ฟสเก็ตในบ้านนั่นเองค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ เล่นเซิร์ฟสเก็ตในบ้านนั่นเอง ปกติโมบายจะเล่น longboard ใช่ไหมคะค่อนข้างแบบยาวมาก เราก็ต้องเล่นอะไรที่เหมาะสมกับบ้านเรา <laughs> ก็เลยเลือกที่จะเล่นเซิร์ฟสเก็ตนั่นเองค่ะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะโมบายชอบดูดวงไพ่ยิปซีมากๆเลยค่ะ ดูดวงแบบออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย ออนไลน์เลยนะคะ <laughs> รู้สึกสนุกมากๆ ใครที่ว่างๆก็อย่าลืมไปลองทำกันดูได้นะคะ สุดท้ายนี้ค่ะฝากผลงานเพลงของพวกเรานะคะวาลุตะปีโป้นั่นเองค่ะ แล้วก็ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพวกเรานะคะ เป็นซิงเกิลที่ 10 เพลงดีอะนั่นเองไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ใครอยากฟังเพลงของพวกเรา BNK48 หรือว่าเพลงอื่นๆ เพลงที่ตัวเองชอบก็ได้นะคะ ก็อย่าลืมขอกันมาที่ Mellow 97.5 นะคะโมบายรอฟังอยู่นะคะ โชคดีค่ะ บ๊ายบาย